รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ เช้าวันจันทร์ 22 มีนาคม 2564 บุกขมุยมาแล้วนะคะ พักผ่อนไป 2 วันค่ะวันนี้นะคะ ทีมงานของเราเตรียมเนื้อหาสาระมาฝากคุณผู้ชมเยอะมากๆเลย ช่วงแรกค่ะ ไปติดตามอัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจกันก่อน ติดตามได้ในช่วงของเกษตรรอบวันค่ะ
ค่ะ
นายประภัตร โพธสุธนรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยภายหลังพิธีทอดผ้าป่าช่วยช้างไทยเนื่องในวันช้างไทยโดยมีคุณหญิงแจ่มใสศิลปอาชาและนางสาวกัญจนาศิลปอาชาเป็นประธานณบ้านชอช้างชรา Elephant World ตำบลวังดงอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีว่าเมื่อวันที่ 26 พฤษภาคม พ.ศ. 2541 คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบให้วันที่ 13 มีนาคมของทุกปีเป็นวันช้างไทยเพื่อให้คนไทยหันมาสนใจช้างรักช้างหวงแหนช้างตลอดจนให้ความสำคัญต่อการให้ความช่วยเหลืออนุรักษ์ช้างมากขึ้นกรมปศุสัตว์ยังได้จัดเตรียมพืชอาหารช้างอาหารเสริมและเวชภัณฑ์เพื่อดูแลและเข้าช่วยเหลือช้างที่อยู่ในความดูแลทั้งหมดอีกทั้งยังปรับปรุงการเลี้ยงช้างให้ถูกต้องเหมาะสมเป็นไปตามหลักสวัสดิภาพสัตว์แก้ไขปัญหาการทารุณกรรมช้างตลอดจนมุ่งยกระดับมาตรฐานปางช้างไทยด้วยจากนั้นนายประภัตรลงพื้นที่ตรวจราชการในพื้นที่หมู่ 12 ตำบลหนองปลิง อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี พื้นที่ซึ่งปัจจุบันมีจำนวนประชากรโคเนื้อในพื้นที่จำนวน 72,084 ตัว มีเกษตรกรผู้เลี้ยงจำนวน 2,275 รายโดยอำเภอได้สนับสนุนโครงการต่างๆให้กับเกษตรกรในพื้นที่ เช่นโครงการฟาร์มโคเนื้อสร้างอาชีพระยะที่ 2 โครงการปรับเปลี่ยนพื้นที่ทำนาไม่เหมาะสมเพื่อส่งเสริมการเลี้ยงโคเนื้อ กลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกพืชอาหารสัตว์ และกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงโคขุน มอบหมายให้กรมปศุสัตว์ผลิตอาหารโคในราคาถูกเพื่อช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรที่ไม่มีน้ำซึ่งจะไปผลิตที่จังหวัดสุพรรณบุรีและนำมาส่งให้เนื่องจากมีระยะทางห่างกันไม่เกิน 60 กิโลเมตรในราคาต้นทุนไม่เกิน 5 บาทซึ่งจะทำให้พี่น้องเกษตรกรสามารถขายได้อย่างมีกำไรและหลังจากนี้จะมีบริษัทเข้ามารับซื้อโคทั้งหมดเพื่อจะส่งไปประเทศลาวและจีนซึ่งคาดว่าจะทำให้ราคาโคขยับสูงขึ้นไปนอกจากนี้ยังได้มาช่วยเจาะบ่อบาดาลให้กับพี่น้องเกษตรกรที่นี่ด้วยโดยส่วนหนึ่งจะใช้รถของประชาชน ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบล อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญที่สุด คือจะทำอย่างไรให้มีน้ำมีอาหารสัตว์ และปล่อยอนุมัติสินเชื่อของธกส.ให้เกิดขึ้นได้จริง
ที่ตำบลหนองสโหนหนองปิงที่ลาวขวัญนี้เป็นเขตที่กันดารที่สุดเหมาะสมที่สุดคือการเลี้ยง ปศุสัตว์ที่นี่คือการเลี้ยงวัว เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะแต่วัวมากที่สุดถึง 70,000 กว่าตัวถือว่าเป็นเขตที่ ดอนและกันดารมีการเลี้ยงปศุสัตว์มากที่สุดของจังหวัดกาญและประการสำคัญวันนี้เราให้กรมปศุสัตว์มาผลิตอาหารให้วัวในราคาถูกเพื่อช่วยพี่น้องเกษตรกรซึ่งไม่มีน้ำ แล้วก็เราจะไปผลิตที่สุพรรณบุรีมาให้เพราะมีเขตแดนห่างกันเพียง60 กิโลนะครับ ในราคาที่ต้นทุนจริงๆนะครับโดยกรมปศุสัตว์ นำมาให้กิโลหนึ่งไม่เกิน5 บาทนะฮะอันนี้สามารถจะทำให้ พี่น้องเกษตรกรเลี้ยงแล้ว ขายได้มีกำไร
นางสุรินทร์ภักดี ประธานแปลงใหญ่ตำบลบ้านบึงอำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรีเปิดเผยว่าเกษตรกรแปลงใหญ่สับปะรดผลสดเริ่มรวมกลุ่มกันเมื่อปีพ.ศ. 2561 มีสมาชิก 47 ราย พื้นที่ 917 ไร่ จุดเด่นของแปลงใหญ่สับปะรดผลสดคือเป็นสินค้าที่ปลอดภัยมีคุณภาพโดยได้รับการรับรองคุณภาพผลผลิตจาก GAP และ GI ทางนี้ได้ทำบันทึกข้อตกลงซื้อขายร่วมกับผู้ประกอบการห้างสรรพสินค้าเช่น Big C Makro ซึ่งเป้าหมายในปีนี้คือการส่งออกสินค้าไปยังต่างประเทศ ทางนี้ทางสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่ 2 จังหวัดราชบุรี สำนักงานเกษตรจังหวัดราชบุรี และสำนักงานเกษตรอำเภอบ้านคา ได้เข้ามาถ่ายทอดความรู้ในการผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัย สนับสนุนระบบน้ำที่ช่วยให้สับปะรดมีผลผลิตตลอดทั้งปี ด้านนางทันทิตาบุญยมณีกุลผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่ 2 จังหวัดราชบุรียังเปิดเผยอีกว่าทางศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร สพก.และเครือข่ายเกษตรกรรุ่นใหม่อย่าง Smart Farmer ได้เข้ามาขับเคลื่อนแปลงใหญ่ในการทำเกษตรที่ได้มาตรฐาน ยกระดับอาชีพและรายได้ของเกษตรกรอย่างมั่นคงในจันเรืองเรราประธานศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรหรือสพก.บ้านคาจังหวัดราชบุรีกล่าวว่าจุดขยายผลของสพก.ไปสู่แปลงใหญ่คือการชักชวนให้เกษตรกรเข้ารวมกลุ่มเป็นแปลงใหญ่และถ่ายทอดความรู้เพื่อให้เกษตรกรเข้าใจถึงกระบวนการต่างๆในการพัฒนาคุณภาพสินค้าที่ได้มาตรฐานสู่ตลาดต่อไปด้านนายวิชัยพรหมอยู่เกษตรอำเภอบ้านคายังกล่าวเพิ่มเติมว่านอกจากนี้แปลงใหญ่ยังได้รับการสนับสนุนจากทางสถานีพัฒนาที่ดินราชบุรีสำนักงานพาณิชย์จังหวัดราชบุรีและมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงที่เข้ามาส่งเสริมในการผลิตสินค้าที่มีคุณภาพได้มาตรฐานการพัฒนาคุณภาพดินการแปรรูปสินค้ารวมทั้งด้านการตลาดอีกด้วย
จุดเด่นของเราเนี่ย น่าจะได้มาจากการที่เราผลิต เกษตรปลอดภัยแล้วก็มีมาตรฐาน GAP แล้วก็ GI นะคะก็ตลาดของเราก็จะมีขายที่ Big C นะคะแล้วก็แมคโครนะคะจากที่เราผลิตแล้วก็มีตลาดส่งนะคะแล้วก็มีสมาชิกเริ่มเพิ่มขึ้นนะคะเราก็ตั้งเป้าหมายไว้ว่า เราจะส่งออกนอกโดยที่มีใบ ที่จะ พาส่งออกนอกอะค่ะ กรมส่งเสริมการเกษตรนะคะก็มาให้ เราเรียนเรื่องของความรู้ในการผลิตเกษตรปลอดภัยนะคะ แล้วก็ มาหนุนเรื่องของ ระบบน้ำที่ช่วยในเรื่องของสับปะรดให้เรามีได้ทั้งปีค่ะ
ทั้งศูนย์สปก.จะต้องมีการเชื่อมโยงกับแปลงใหญ่เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรแปลงใหญ่เนี่ยสามารถผลิตได้อย่างมีคุณภาพปลอดภัยได้มาตรฐานเป็นที่ต้องการของผู้บริโภค ซึ่งทั้งนี้เราก็จะใช้ Young Smart Farmer นะคะ แล้วก็เครือข่ายของกลุ่มไม่ว่าจะเป็นวิสาหกิจชุมชนนะคะในการขับเคลื่อนเพื่อให้เห็นการดำเนินการของเราที่จะเกิดขึ้นในอนาคต แล้วก็จะทำให้พี่น้องของเกษตรกรเนี่ยสามารถ ช่วยตัวเองได้และเกิดความเข้มแข็งของในกลุ่มค่ะ
การขยายผลในรูปของแปลงใหญ่และสู่เครือข่าย แล้วก็พยายามที่จะ ชักจูงให้เกษตรกรที่ทำอาชีพนี้เข้ามาสู่ระบบตรงนี้ให้ความรู้กับเกษตรกรที่ยังไม่เข้าใจไม่เข้าถึงในรูปของขบวนการเหล่านี้ เราพยายามที่จะปรับปรุงและพยายามที่จะสร้างเครือข่าย ให้ทุกคนได้เห็นว่า วันนี้การส่งเสริมแบบแปลงใหญ่เนี่ยเรามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องพัฒนาสินค้าให้ได้มาตรฐาน แล้วก็ให้ปลอดภัย
การพัฒนาเรื่องของคุณภาพของดินนะครับ ก็จะมีสถานีพัฒนาที่ดินนะครับ เรื่องของมาตรฐานต่างๆกรมวิชาการเกษตรก็มาช่วยเรื่องของมาตรฐานนะครับ ของมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงครับ ก็มาสนับสนุนเรื่องของ การแปรรูปนะครับ เรื่องของการพัฒนาเรื่องของผลิตภัณฑ์ แล้วก็แนวของสำนักงานพาณิชย์นะครับ ก็มาช่วยเราในเรื่องของการตลาดครับ
อัปเดตข่าวสารทางการเกษตรเรียบร้อยแล้วนะคะช่วงหน้าค่ะพาคุณผู้ชมไปติดตามโครงการดีๆนะคะที่ช่วยเหลือเกษตรกรให้ลดละเลิกค่ะการทำการเกษตรแบบไร้เลื่อนลอยเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกันพักกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ